สวัสดีครับท่านผู้บริหารสถานศึกษา และ ข้าการครู รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1ครับวันนี้ นะครับกับสถานการณ์ของการระบาดของ เชื้อไวรัส โคโรนาหรือที่เราเรียกว่าโควิด 2019 ครับก็เลยถือโอกาสสื่อสารกับท่านโดยช่องทางนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะสื่อสารกับท่านในวันนี้ก็คือเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับในรอบครึ่งปีแรกปีนี้นะครับตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ส่ง หนังสือไปยังท่านนะครับ เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับตามมติการประชุมคณะกรรมการบริหารวงเงินนั้นในปีนี้นะครับก็มีการ หลักเกณฑ์ที่เกิดจากการประชุมของคณะกรรมการบริหารวงเงินที่ส่งไปยังท่านนะครับก็มีเรื่องที่สำคัญที่อยากจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับ การเลื่อนขั้นในปีนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้บริหารจะต้องไป ประเมินครูนะครับในโรงเรียนของท่านนะครับแล้วก็ส่งผลการเลื่อนขั้นมาสำหรับ เม็ดเงินของท่านนะครับที่จะใช้ในการเลื่อนขั้นในปีนี้นะครับก็เราก็จะใช้ อัตรานะครับร้อยละ 2.98 นะครับที่ให้เม็ดเงินที่ให้ท่านไปนะครับจากที่สพฐ.จัดสรรมา 3% นะครับเราก็จะกันไว้ในการบริหารจัดการ ในเรื่องของเขตพื้นที่ในภาพรวมนะครับซึ่งจะให้กับ โรงเรียนที่สร้างผลงานในเชิงประจักษ์รวมทั้งหลักเกณฑ์ต่างๆตามที่สพฐ.กำหนดมานะครับซึ่งก็กันไว้แค่ 0.02% เพราะฉะนั้น ท่าน ผู้บริหารนะครับก็สามารถบริหารได้ในวง เงิน 2.98% นะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับก็ได้มีข้อสั่งการไปนะครับในหลายข้อด้วยกันนะครับซึ่งผมจะพูดถึงในเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือในการเลื่อนขั้นในรอบนี้นะครับท่านจะต้อง กำหนดนะครับ ช่วงของ ร้อยละในแต่ละช่วงนะครับ ในแต่ละคนนี่ปกติแล้วเราก็เลื่อนขั้นได้ไม่เกิน 6% ของ เงินเดือนซึ่งจะมีฐานอยู่ซึ่งท่านเข้าใจแล้วตรงนี้แต่ว่าในการกำหนดขั้นนะครับแต่ละระดับนะครับจากปรับปรุงถึงพอใช้ดีดีมาก ดีเด่นนะครับในแต่ละช่วงนั้นจะต้องมีความห่างกัน นะครับระยะห่างกันก็คือตั้งแต่ 0.3 ถึง 1% นะครับยกตัวอย่างเช่น ดีเด่นกับดีมากนะครับในช่วงของดีเด่นกับดีมากเนี่ยนะครับท่านก็สามารถกำหนดนะครับท่านบริหารสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ 0.3 ถึง 0.5 ให้มีความต่างในแต่ละระดับนะครับเพราะฉะนั้น ในระหว่างดีเด่นถึงดีมากก็จะอยู่ในช่วง 0.3 ถึง 1 ดีมากลงมาถึงดีก็ 0.3 ถึง 1 นะครับก็นี่คือ ความ ห่างของแต่ละช่วงนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ หลักเกณฑ์ที่เป็นข้อห้ามนะครับก็คือมิให้นำวงเงินมาหารเฉลี่ยนะครับ หารเฉลี่ยระดับผลการประเมินเช่น นำวงเงินมาหารเฉลี่ยให้ทุกคนนะครับได้เลื่อนเงินเดือนในอัตราเฉลี่ยที่เท่ากันนะครับหมายความว่า ในโรงเรียนของท่านมีสมมุติว่ามีครูอยู่สัก10คนท่านก็ให้ ดีเด่นหมดนะครับแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์สมมุตินะครับว่าเป็น 3.3 ทุกคนอย่างนี้นะครับก็คืออย่างนี้เขาเรียกว่าการนำ วงเงินมาเฉลี่ยให้ได้ เปอร์เซ็นต์เท่ากันทุกคนอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับเป็นข้อห้ามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่าน ประเมินแล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดทั้งโรงนะครับส่งกลับมาทางเขตก็จะส่งไปให้ท่านแก้ไขใหม่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อท่านพิจารณาเนี่ยในแต่ละระดับนะครับ ท่านอาจจะสมมติว่าท่านอาจจะให้ดีเด่นหมดทุกคนหรือดีมากหมดทุกคนแต่ในระดับของดีมากเนี่ยท่านสามารถให้ ระดับ เปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันเช่นสมมุติว่าท่านให้โรงเรียนท่านดีเด่นหมดนะครับ เมื่อกี้ซึ่งผมบอกว่าถ้าดีเด่นหมดแล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันท่านทำไม่ได้แต่ถ้าท่านให้ดีเด่นหมดท่านจะต้องมีว่าดีเด่นของท่าน ระดับ 3.2 3.3 หรือ 3.4 ในแท่งของดีเด่นเนี่ยสามารถห่างกันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้อง ไปตามลำดับผลการประเมินตามลำดับคะแนนคนที่ได้ 3.2 ก็จะต้องได้คะแนนที่ ไม่ มากไปกว่าคนที่ได้ 3.3 หรือ 3.4 เรียงลำดับไปตามผลการประเมินเพราะฉะนั้น ท่านสามารถให้ดีเด่นทั้งหมดก็ได้หรือดีมากทั้งหมดก็ได้แต่ในแท่งเดียวกันนั้นนะระดับเดียวกันนั้นต้องมีความต่างถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความต่างถ้าให้ระดับเดียวกันแล้วไม่มีความต่างก็จะเข้าข่ายนะครับในเรื่องของ หลักเกณฑ์ในข้อที่5ก็คือมิให้นำวงเงิน มาหารเฉลี่ยเพื่อให้ทุกคนได้เลื่อนเงินเดือนในอัตรา ร้อยละที่เท่ากัน นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับ ในแต่ละระดับนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับในแต่ละระดับสมมติของท่านเนี่ยโรงเรียนของท่านเนี่ยมีตั้งแต่ระดับดีระดับดีมากหรือระดับดีเด่น ในแต่ละระดับยกตัวอย่างเช่นว่าระดับดีมากท่านมีบุคลากรอยู่5คน ท่านก็สามารถที่จะให้ ร้อยละแตกต่างกันได้ในระดับนั้นแต่ก็เป็นไปตามระดับการประเมินเหมือนกันนะครับหมายความว่าคะแนนประเมินคนที่ได้ร้อยละต่ำสุดคะแนนก็ต้องต่ำกว่าคนที่ได้ สูงขึ้นมานะครับเป็นไปตามลำดับเพราะฉะนั้น ในแต่ละระดับ เมื่อก่อนเราจะต้องให้เท่ากันหมดเช่นยกตัวอย่างเช่นว่า ระดับดีมากท่านได้ 2.8 ทุกคนจะต้องได้ 2.8 แต่คราวนี้นะครับระดับดีมากอาจจะมีบางคนได้ 2.7 2.8 2.9 นะครับ ได้แต่สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องดูว่าระดับบนอย่างเช่นคนที่ได้เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดในระดับดีเด่นกับคนที่ได้สูงสุดในระดับดีมากเนี่ยจะต้องมีความห่างกันตามที่กล่าวมาแล้วก็คือ 0.3 ไม่เกิน 1 นะครับความห่างถ้าเมื่อไหร่ เอามาชิดกันทับซ้อนกันตรงนั้นก็ท่านก็ผิดหลักเกณฑ์นะครับ นี่คือหลักเกณฑ์นะครับที่ อยากจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับท่านนะครับในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับขอทวนอีกครั้งนะครับ เม็ดเงินที่ท่านได้ไปก็คือ 2.98 นะครับทางเขตกันไว้ 0.02 นะครับแล้วก็ในการเลื่อนขั้นความห่างของแต่ละระดับก็ตั้งแต่ 0.03 ไม่เกิน 1% นะครับ ห้ามนำมาเฉลี่ยให้ได้ในระดับเดียวกันแล้วก็ค่าเฉลี่ยเท่ากันหมด ทุกคนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ถ้าท่านพิจารณาแต่ระดับแล้วในแต่ระดับสามารถให้แตกต่างกันนะครับตามที่ผมยกตัวอย่างแล้วว่าในระดับดีเด่นอาจจะมี 3.2 3.3 3.4 ก็แล้วแต่คะแนนการประเมินจัดลำดับไปนะครับ ท่านจะต้องดำเนินการแล้วก็ส่งมายังเขตพื้นที่นะครับในรูปของอีเมลนะครับตามที่หนังสือที่แจ้งไปนะครับ ภายในวันที่ 26 มีนาคม 2563 นี้นะครับซึ่งต่อไปก็จะเข้าไปกรรมการในเรื่องของการเลื่อนขั้นแล้วก็ เข้ากรรมการบริหารวงเงินในการ บริหารจัดการของเงินที่เรากันไว้นะครับสำหรับที่จะไปเติมให้กับผู้ที่ได้รับ ผลงานเชิงประจักษ์อะไรต่างๆนะครับตามหลักเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนดนะครับแล้วก็ตามนโยบายของเขตพื้นที่นะครับ อย่าลืมนะครับท่านจะต้องส่ง เมื่อทำแล้วลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็ส่งผ่านมาทางอีเมล นะครับที่แจ้งไปนะครับ สิ่งสำคัญก่อนที่จะพิจารณาในการให้ระดับ คะแนนเท่าไหร่เลื่อนขั้นเท่าไหร่นั้นท่านจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติของข้าราชการครูดังกล่าวในเรื่องของการลานะครับเข้าข่ายลาบ่อยไหมเข้าข่าย สายเนืองๆไหมตรงนี้เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับถ้า ลาบ่อยสายเนืองๆแล้วก็คงจะ ไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ ครับก็ คิดว่า ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของการเลื่อนขั้นเงินเดือน หลักเกณฑ์อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมนะครับ ตามที่ หลักเกณฑ์ของกกส.ไม่ได้ห้ามไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คณะกรรมการบริหารวงเงินก็ มีความเห็นตรงกันว่าในบางอย่างเราก็ควรเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าท่านก็คงเข้าใจนะครับ ถ้าหาก มีติดขัดประการใดก็อยากจะโทรมาซักถามก็ยินดีนะครับ ที่จะ อธิบายให้ท่านฟังนะครับ ไม่ว่าทางกลุ่มของบุคคลหรือว่าทางผมเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาชี้แจงพูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็คิดว่าฝากท่านผู้บริหารว่าในช่วงของ สถานการณ์ โควิดตรงนี้นะครับ เราคงต้องอาศัยช่องทางหลายๆช่องทางในการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการพบปะกัน ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ทำให้การแพร่เชื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ